M-Dear เป็นแบรนด์เวชสำอางมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ บางคนอาจจะมองว่าราคาสูง แต่เนี้ยมันคือการลงทุนให้กับผิวของออเดอร์ของเราเพิ่มขึ้นเป็น ห้า เท่า เรามีปัญหาเรื่องการขนส่ง แต่หลังจากที่เราเปลี่ยนกลับมาใช้ KerryExpress อีกรอบหนึ่งเราเริ่มรู้สึกเลยว่าเนี่ยมันคือฟ้าหลังฝน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรงต่อเวลาในการที่เข้ามา pick up พัสดุจากเรา ถ้าวันไหนที่เรามีปัญหาจริง ๆ เราก็สามารถปรึกษาปัญหาเนี้ยกับพี่เบียร์ได้ ซึ่งพี่เบียร์เนี่ยก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเราแก้ปัญหา ลูกค้าสามารถติดตามสถานะของการจัดส่งพัสดุเนี่ยได้ตลอดเวลาเลย ซึ่งค่อนข้าง real time มาก ด้วยความที่ออฟฟิศของ M-Dear ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยก็คืออโศกสาขา drop off ที่ใกล้ที่สุดของเราก็คือ KerryExpress นั่นคือความสบายในมุมของผู้ประกอบการ ซึ่งเนี่ยแหละมันก็คืออีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราเลือกใช้ KerryExpress แต่แน่นอน Kerry ให้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เราไม่สามารถส่งต่อไปถึงมือลูกค้าได้ด้วยตัวเองสำหรับ M-Dear ครับ Kerry คือ Express ที่ดีที่สุดณเวลานี้